พระก็จะมีลักษณะเป็นสีขาว พิมพ์ที่ผ่านการเผาด้วยความร้อนมากกว่า 1,000 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลานานกว่า 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงกว่าๆ 10 ชั่วโมงขึ้นไป ตอนนี้ก็ในส่วนขี้ผึ้งที่ว่างเปล่า พร้อมที่จะได้เทมวลสารลงไปเพื่อแทนที่ขี้ผึ้งที่ละลายออกไป มวลสารทั้งหลายก็จะได้รวมกันเป็นองค์พระที่มีความสวยสดงดงามตามพุทธลักษณะที่นายช่างได้ทำพิมพ์ออกมาไว้เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความปราณีต เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญ การเผาพิมพ์นี่เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีที่จะเทหล่อพระปางเปิดทรัพย์ถือว่าเป็นโอกาสดีพิธีสำคัญ เป็นโอกาสดีพิธีสำคัญ ที่จะร่วมอธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานจิตในการหล่อองค์พระปางเปิดทรัพย์ที่คุณพ่อคุณแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันในการเป็นเจ้าภาพทองแท่งหรือว่าเจ้าภาพแผ่นทองมวลสารต่างๆผู้ใดมีมวลสารผู้ใดมีทองเหลืองอยากสิมาเอามาให้เพิ่นหล่อเป็นองค์พระครับอันนี้ได้บุญได้กุศลเยอะนะครับ จะเอาอะไรยังไง ที่มารวมเป็นมวลสารก็ สอบถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นะครับ ว่าอันนี้ได้บ่ทองเหลืองที่เป็นวัสดุตัวนี้ได้ไหม อยากจะเอามา ให้เกิดความร้อนสูง ระดับ 2,000 ถึง 3,000 องศา เพื่อที่จะให้ มวลสารทั้งหลายหรือว่าชนวน มวลสารที่ได้ ถูก บรรจุลงในเบ้าหลอมต่างๆนี่คือเทลงไป มวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็จะไปอยู่ที่ยอดของ องค์พระในส่วนของพระเศียร นะครับ ในส่วนบนสุดเลยนะครับ ตอนนี้นายช่างจากโรงหล่อก็กำลัง
ขับรถให้หลวงพ่อวะ
ทำการ
ขับรถให้หลวงพ่อมาบ่
ฉาบทาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ
ขับรถให้หลวงพ่อบ่
เบ้าหล่อนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่ง ในส่วนของ กลวย ที่จะทำหน้าที่รองรับ มวลสารจากเบ้าเทผ่านกลวย กลวยก็สิไหลลงไปเรื่อยๆครับ ไปยัง ครับ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญในการสร้างพระปางเปิดทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส นะครับ เป็นผู้ที่มีผิวพรรณวรรณะสดใสเปล่งปลั่ง มีสง่าราศี ไปที่ไหนใครก็ใครเห็นใครก็รักไปที่ไหนใครเห็นใครก็ ชื่นชมโสมนัสยินดีนะครับว่าง่ายๆก็คือ ไปทางใดก็คือเป็นผู้ที่ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็จะได้เลื่อนชั้นเลื่อนยศให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้เขากำลังเร่งไฟอย่างเต็มที่เลยนะ เพื่อจะได้หลอมทองเหลือง เพื่อที่จะได้หลอมทองเหลือง ทองเหลืองที่เราเป็นเจ้าภาพไว้คนละแผ่นคนละแท่ง นะตอนนี้ก็พร้อม
สาธุสาธุ
ที่จะเอามาหลอมแล้ว
อาจารย์เพิ่งมา
คืออวบจังวะ
อ้าวนี่แหละมันยัง อวบอันดี
อวบอันดี
มาเด้อมาเด้อพญาได้บ้านแต่ได้ยินเสียงแล้วก็ ออกมา ร่วมพิธีนำกัน เพื่อจะได้หล่อพระ ในโอกาสสำคัญ ทำบุญรับปีใหม่ วันหนึ่งนี่ก็มี หลวงพ่อพระครูกมลกิติสาร นะครับเจ้าอาวาสวัดสว่างสุทธาราม พร้อมด้วยทีมงานจากจังหวัดขอนแก่น มาร่วมทำบุญทอดพระป่าสมทบในงานฉลองพระใหญ่ ก็ได้ปัจจัย 65,490 บาท ครับก็ขอขอบคุณในเมตตาของ หลวงพ่อพระครู กมลกิติสารที่ท่านได้มาช่วย ตลอด ท่านได้มาช่วยตลอด วันนี้ท่านก็มาร่วมทำบุญ ก็ได้ไปบอกบุญท่าน ท่านก็รวบรวมชาวบ้านจากจังหวัดขอนแก่น ได้ปัจจัย 65,490 บาท ท่านมาช่วยทุกงานที่ทางวัดได้บอกบุญไป แล้วก็มีอาจารย์ ทวีนะครับเตชะธัมโม วัดบูรพาวิทยาราม บ้านท่าลาดอำเภอโนนสัง ก็มาร่วมทำบุญในงานครั้งนี้อีก 2,000 บาทนะครับ อาจารย์ทวี หานำมาให้
คุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างกุศล ไม่ว่าจะเป็นการบูชาถ่านถุงละ10 บาทครับเหลืออยู่4 ถุงสุดท้าย มีหรือเปล่าคุณพ่อคุณแม่จะมาเหมาหรือเปล่า4 ถุงสุดท้ายนะครับ4 ถุงสุดท้ายบุญคอนแล้วบุญคอนแล้ว คุณแม่ก็หยิบ1 ถุง คุณพ่อก็หยิบ1 ถุงคุณแม่หยิบ1 ถุงอ้าวแบ่งบุญกันนะครับเหลือถุงสุดท้ายพอดีครับคุณแม่เอาเลยครับ
เอาแผ่นทองนำกระไดแผ่นทองเหลือหลายอยู่
แผ่นทองเหลือหลายอยู่สั่นหลวงพ่อว่า แผ่นทองก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลตัวเอง เขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นแผ่นดวงโภคทรัพย์ ดวงห้างดวงมีดวงเศรษฐี ดวงมหาเศรษฐี คนที่ ทำธุรกิจการค้าการเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลอยากจะประสบความสำเร็จให้มาเขียนชื่อลงในแผ่นทองที่เป็นแผ่นดวงโภคทรัพย์นะครับ ค้าขายง่ายมือกสิประสบความสำเร็จนะครับ การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ทองแท่งแท่งละ500 บาทนะครับ ทองคำแท่งแท่งละ500นะครับ ทองคำก็จะนำไปหล่อหลอมให้เป็นองค์พระนะครับ คุณแม่ก็ อยากจะบูชาแผ่นทอง ทองคำหนึ่งแท่งน้ำหนัก1 กิโลกรัม ทองหนึ่งแท่งหนัก1 กิโลกรัมนำไปหล่อองค์พระก็จะสูงขึ้นมาได้ ประมาณ1 นิ้วนะครับ เจ้าภาพทาน กี่กระสอบก็สามารถแจ้งได้กับ
ทองคำแท้บ่แม่
นะครับ
ทองคำแท้บ่
แจ้งได้กับพระอาจารย์หลวงพ่อหรือคุณพ่อคณะกรรมการท่าน จะได้มาอ่านประกาศให้นะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพทานจักกระสอบกระสอบละ150 บาท
อันนี้คือรอง
กระสอบ
ผู้ว่าราชการจังหวัด
150 บาท
หนองบัวลำภู
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพทาน การลงชื่อไว้ครับ โฆษกสิมาอ่านประกาศอนุโมทนาให้ เพื่อที่ เทวดาท่านจะจากค้าขายร่ำรวยนะครับเฮ็ดอันใดก็เงินลังเข่า บ่พ่อได้ก็ได้บ่พ่อมีก็มีเพิ่นว่านะครับอยากได้ไก่ก็ต้องเอาไก่ไปต่ออยากได้ช้างก็เอาช้างไปล่อกลางไก่สี ไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างมีอยากจะเป็นเศรษฐีให้เอาเงินไปต่อเงิน ผู้ใดเป็นเศรษฐีผู้ใดอยากมีเงินลังมากเยี่มากให้เอาเงินไปต่อใจของข้าพเจ้าได้มาโดยบริสุทธิ์ขอถวายแด่พระพุทธขอถวายแด่พระธรรม น้อมนำถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ตั้งนาน <laughs> เสื้อสีหอดคิ้วเฮามันโดนดิ อธิษฐานให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีความสุขราบรื่น การดำเนินชีวิตก็ให้มีความสุขได้ลูกก็ให้ลูกเว้าฟังความมาสั่นอธิษฐานไปแนวนี้ครับ อันนี้สำลิดผลไวนะครับถ้าอธิษฐานบอกว่าขอให้ข้าพเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้ยมันมีคนอธิษฐานหลายแล้ว กลัวสิฮอดคิวเฮา <laughs> ถ้าเราไม่เป็นผู้ที่สะสมบุญบารมีบ่อยๆจริงๆบุญบารมีไม่เต็มเปี่ยมไม่เกิดนะครับ เราจะต้องเป็นผู้ที่ทำบุญอยู่ตลอดนะครับสะสมบุญมาแล้วหลายภพหลายชาติกว่าจะถึงชาตินี้ ขอทานอยู่พุ่นครับแม่ อ๋อครับ บูชากระสอบหนึ่งมันบ่ซอยหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพกระสอบหนึ่ง3 คนในนี้ ครับเดี๋ยวแม่ไปเขียนซื้ออยู่พุ่นมาให้ผมบ้านหนองผำครับเอา
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับเอาไปใส่ให้พระอาจารย์เลยเอาไปใส่บาตรแม่น้อยแม่จันแม่ฝอย
หนองบัวลำภู กำลัง เป็นประธานในพิธี
บ้านหนองผำเด้อเป็นเจ้าภาพ ทานให้หลวงพ่อกระสอบหนึ่ง 150 บาทครับ
ในงานหล่อพระ พุทธรูปที่วัดสายทอง
หย่อนลงในตู้บริจาคเลยนะครับคุณแม่
ใกล้จะถึงเวลาแล้วตอนนี้ก็
แม่น้อยแม่จันแม่ฝอยครับขออนุโมทนาบุญหลายๆเด้อครับคุณแม่เด้อ
มากันส่วนมาก
นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินหมื่นหายกลายมาเป็นเงินแสนครับแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโลกไล่ยมาพาน ม่านหายยามาของของจังไรยามาพาน ย่ำจะออกจากบ้านให้เจ้าลมขุมค่ำเด้อแม่เด้อ ครับ สาธุครับคุณยาย <laughs> คุณยายเรายางมาได้ยินว่าให้ลมขุมค่ำคุณยายเราก็เลยว่าสาธุว่าสั่น <laughs> ครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระอุดมคุณาภรณ์นะครับประธานฝ่ายสงฆ์ก็ได้เดินทางมา ถึง บริเวณวัด มณฑลพิธี
10 เมตร
วัดสายทอง
10 เมตร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สูง 15ใช้ผ้า20 เมตร ความยาวกว้าง3 เมตร ก็เพื่อปิวให้มันปิวสบายนิดนึง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งครับพี่น้อง ที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญสร้างกุศล ในการเททองหล่อพระปางเปิดทรัพย์นะครับ ในงานฉลองสมโภชหลวงพ่อสมปรารถนาพุทธมหาประธานพรนะครับ
สวัสดีนะครับ
พระปางเปิดทรัพย์ที่จะเทหล่อในวันนี้ก็จะได้รับการ อธิษฐานจิตนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอุดมคุณาภรณ์รวมไปถึงคณะพระเถราจารย์นะครับ ท่าน ประธานฝ่ายฆราวาสโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ในวันนี้นะครับ ร่วมกับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนนะครับ ได้ร่วมกันหล่อหลอม จิตใจเป็นหนึ่งเดียวในช่วงที่เทหล่อ พระปางเปิดทรัพย์ที่วัดสายทองนะครับ
ตอนนี้ ต้มทอง สุกแล้วกำลังยกขึ้นมา ใส่เบ้า
สื่อนะ ในบนหลวงพ่อกองข้างหน้าครับ บนหลวงพ่อกองครับ ข้างหน้าเลยครับนิมนต์ครับ เราท้องไว้เป็นเขียนซื้อจะแทงมาเริ่มหลวงพ่อเป็นเขียนซื้อนะ ผู้ใดไปอยู่หม่องละครั้งทั้งท่านเด้อชั้นสอง เจ้าหน้าที่ไปประจำจุดที่ ระฆัง เน้นกิมหันไปใส่นอกกิมหันเอ้ย ลูกตานั่นนะนั่นนะเน้นพอมาลูกตาไปเองเลย เอาท้องมาอีกไหมท้องมาอีก เอามาอีกเอาอีก ใช่ละมาเอาน้ำแดง พอแล้วเนาะ ได้เวลาแล้วเนาะ เอาจับสายสิญจน์แล้วดึงสายสิญจน์ไป ดึงสายสิญจน์ ยันโต โพธิยาโม เลสักยานังนันเทวะตโน เอ วัง วิจโย โห หิชยาสุชย มังคะเลอปลาจิตหันละเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสะพระพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสนาคาตังสมังคลังสุปา สุโหติตังสุขันโนสุโมโห จะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมัง กัมมังปทากินังปทา นิกาตวานลพันตาเทปทาคิเนจยันโตโบ นันเทวตโนเอวังตวังอิจโยโห หิจยะสุจยมังคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทเตสนาคาตะสมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโห โตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกาตวานลพันตาเตปทากิเนจยันโตโพธิยามเลสกยานังนะเทวตโน เอวังตวะวิจโยโหหิจยะสุจยมังคะเลอปลาจิตปะลังเกเสสัง กา นาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังว จากัมมะ ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทัก ตวานะ ละภันตะเต ปะทักขิเณ นิมนต์ โยมผู้ใดจะมาโปรยดอกไม้ก็ตอบมาเด้อ